ไม่รู้จะไลฟ์เรื่องอะไร เคยบอกไปแล้วหลายครั้ง เมื่อไหร่ที่คุณบอกว่าคุณไม่รู้จะไลฟ์เรื่องอะไร แปลว่าคุณยังไม่ได้อยากขายดีกำไรหลักล้านมากพอ คุณยังไม่ได้อยากดังมากพอ คนที่พูดว่าไม่รู้จะไลฟ์อะไร แปลว่าคุณยังมีความลังเลสงสัย หรือมีข้ออ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ถ้าไม่รู้จะไลฟ์อะไร ไม่รู้จะอัดคลิปอะไร ไม่รู้จะโพสอะไร แปลว่าคุณยังไม่อยากได้สิ่งนั้นมากพอ ยกตัวอย่าง คุณเคยอยากได้ผู้ชายสักคนหนึ่งในชีวิตไหมคะ คุณเคยอยากได้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นแฟนไหม หรือคุณเคยอยากได้อะไรสักอย่างในชีวิตน่ะ แล้วไม่ได้ต้องได้อะคำถามคือคุณจีบคนไม่เป็นน่ะ แต่คุณจะลองจีบไหม คุณพาเขาไปเดทครั้งแรกคุณไม่เคยเดทกับใครเลย คุณจะพาเขาไปลองออกเดทไหม ไม่เคยเลยนะ ทำไม่เป็นด้วย คุณว่าต้องรอให้มีคนมาสอนคุณไหม ไม่ต้อง ถ้าเราอยากได้จริงๆ เราจะหาวิธีการ เราจะหาลู่ทางเพื่อให้เราได้สิ่งสิ่งนั้นค่ะ